ก็มาอีกพื้นหนึ่งนะครับ มีน้ำเช่นเดิมครับ นี้เจ้าของก็สูบน้ำช่วยนะ สองเครื่องเลย ตอนนี้เราจะลงแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันนะครับ มิดแท็กแล้ว นี่นะครับสภาพแบบนี้ ตอนนี้เจ้าของนาก็สั่งการอยู่นะครับ โอ้โห มิดแท็กเลย ใช้เครื่องสูบน้ำออกสองเครื่องเลย ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะไหลข้ามมา ทางด้านที่ข้าวก็จะเกี่ยวนะครับ ลอยก็เอาแมคโครเล็กมาจกไว้นี่ ปั้นคันไว้นะครับ นี่ก็จะมาใส่ด้านขวามือเราแล้ว ยังไม่รู้นะครับว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่า <laughs> ถึงก็เท้าเอวแล้วโชเฟอร์เรา นี่นะครับตัวช่วยสองเครื่องเลย มาแล้วครับรอยแรก เชิดเลย ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้ขนาดไหน ดูรอยแรกอยู่นะครับ น้ำล้วนๆครับน้ำล้วนๆ นี่โชเฟอร์ใจถึงครับ นี่นะครับ เขาเอารถแมคโครเล็กมาจกไว้รอบเลย ปั้นคันไว้นะครับ งั้นก็ไม่ได้กิน ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ก็เกี่ยวแค่ที่ได้นะครับ ยังดีนะครับ ข้าวตั้งยังไม่ล้ม โอ้โหสุดแล้ว นี่นะครับ หาเหลี่ยมแทงใหม่ อ้าวลงมาดูนะครับ เริ่มเคลื่อนแล้วนะครับเกี่ยวต่อ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ยังไม่พอรอบนะครับ ความหมายมันแตกต่างนะครับ ได้เกี่ยวก็เกี่ยวได้ ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ โอ้โห จะคุ้มค่าแมคโครที่ ขุดคันรอบด้านหรือเปล่านี่ ไม่รู้ว่าได้เกี่ยวแล้วสบายใจ จะได้เท่าไหร่ราคายังไงว่ากันที่หลังครับ แม่รถเกี่ยวเราก็ใจถึงเหลือเกิน พอทนได้ครับพอทนได้ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ผักชวา แม่รถเกี่ยวเราก็ใจถึงดีเหลือเกิน คาราซ่าทำเหตุนะครับ เอาเรื่อง เมื่อผ่านรอบแรกรอบสองไปแล้วน่าจะไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ แม่นั่งลำบากระบนเหลือเกิน อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับฝนก็ทำท่าจะตกอบอ้าวเหลือเกินโอ้โหมิดแท็กแล้ว หมดค่าแมคโครขุดรอบไปนี่ประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ แม่ต้องยอมรับ เจ้าของรถเกี่ยวจริงๆนะครับใจถึงที่กล้าลงมานะครับนี่ แหมแต่เห็นน้ำอย่างนี้เป็นเจ้าอื่นก็ หันหัวกลับบ้านแล้ว ยอมรับจริงๆครับใจสู้ กว่าจะได้ตาละลอยนะครับ น้ำขังในนั้นก็ต้อง ยกให้น้ำไหลออกอีกนะครับ ข้าวเปียกหมด พยายามยกฟันให้ลอยๆอยู่นะครับ ว่ากันหนีไม่พ้นนะครับ ตามสภาพครับ แค่มาเกี่ยวให้เนี่ยก็ดีใจแล้ว ดีกว่าเอาข้าวไปทิ้งนะครับ แหงนมั่งก้มมั่งนะครับตามสภาพเลย โอ้โหสุดยอดครับ คือสภาพด้านล่างมันแข็งนะครับแต่มีน้ำแหมถ้าลมด้วยนี่จบเลยนะเนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีหล่มตรงไหน หมกบ้างอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ขอให้ไปแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับ โน่นดูดิ ยังกระเล่เท่แล้ว ก็ขอให้ไปได้แบบนี้นะครับเรื่อยๆไม่มีปัญหา ก็ยังเหลืออีกหลายไร่อยู่นะครับมาเกี่ยวอันยากก่อน ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ นี่สบายเลยไม่ต้องล้างรถเลย